เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร นิกายเถรวาท มหานิกาย ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา ริมฝั่งแม่น้ำน่านฝั่งตะวันออก อยู่ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัด พิษณุโลกครับ วัดนี้มีสถานที่หรือจุดที่โดดเด่นที่สุด เป็นที่ ต้องการเดินทางไปเยี่ยมชม หรือสักการะนมัสการมากที่สุดก็คือ องค์พระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ถือกันว่างดงามที่สุดในประเทศไทยครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ลงรักปิดทองที่หล่อด้วยสำริด ซึ่ง สันนิษฐานว่าสร้างมาพร้อมกับการสร้างวัด เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ในรัชสมัยของ พระมหาธรรมราชาลิไทย หรือพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก กษัตริย์ ครองกรุงสุโขทัย ซึ่งมีพระราชศรัทธาอย่างยิ่ง ทรง ศึกษาค้นคว้า พระไตรปิฎก จนเชี่ยวชาญ และก็มีพระราชศรัทธาในการสร้างพระอารามหลวงนี้เอาไว้ และยังสร้างพระวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์สำคัญ เช่น องค์พระพุทธชินสีห์ องค์พระศรีศาสดา เมื่อยังมี ทองคำเหลืออยู่ จากการสร้าง พระพุทธรูปทั้งสององค์นั้น ก็ได้สร้างขึ้นมาอีกองค์หนึ่ง เรียกว่าพระเหลือ หรือเรียกอย่างเป็นทางการว่าพระเสสันปฏิมากร วัดนี้ยังมีพระพุทธรูปองค์สำคัญอีกองค์หนึ่ง โดดเด่นเป็นสง่ามองเห็นแต่ไกล เป็นพระพุทธรูปทรงยืนสูงถึงสิบเมตร มีนามเรียกว่าพระอัฏฐารส นอกจากนั้นก็ยังมีพระปรางโดดเด่นอยู่ กลางวัดแห่งนี้ด้วยนะครับ วัดแห่งนี้ ตั้งแต่สมัยสุโขทัย เรื่อยมาได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธชินราช ก็เป็นวิหารทรงโรงที่ บูรณะเรื่อยมา จนถึงยุคปัจจุบันผ่านกาลเวลามายาวนาน ในสมัยรัชกาลที่หกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ได้ ทรงยก วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารครับ นอกจากนั้นยังมี พิพิธภัณฑ์ ที่ถือว่า เป็นสังเวชนียสถานอีกแห่งหนึ่งเหมือนกัน นั่นก็คือ วิหารพระเจ้าเข้านิพพาน ซึ่ง ไม่ซ้ำแบบที่อื่นใด เป็น ที่ตั้ง องค์พระพุทธรูป ซึ่ง ทำเป็นหีบขึ้นมา เป็นหีบทอง แล้วก็มีองค์พระพุทธรูป ปางปรินิพพาน มีพระบาทยื่นออกมา เพื่อให้ น้อมรำลึกถึง เหตุการณ์พุทธปรินิพพาน ในอดีตนั่นเองนะครับ วัดนี้ปัจจุบันมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิระเจดีย์บำรุงฐานุตตโรปริยนธรรมเจ็ดประโยคเป็น เจ้าอาวาสครับ มีงานนมัสการองค์พระพุทธชินราชเป็นประจำทุกปี ในวันขึ้น หกค่ำถึงขึ้นสิบสองค่ำ เดือนสาม เป็นความภาคภูมิใจ ถือว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของเมืองพิษณุโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์พระพุทธชินราช เป็นพระพุทธรูปที่มีการจำลองแบบมากที่สุด อย่างที่เคยเล่าไว้ใน ประวัติวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามว่าพระประธานในพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรก็ได้จำลองแบบมาจากองค์พระพุทธชินราช เมืองพิษณุโลกนี้เองนะครับ อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมสักการะนมัสการองค์พระพุทธชินราชหรือว่าหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งอยู่คู่กับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ที่ชาวพิษณุโลกนิยมเรียกกันนั่นเองนะครับ